สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับมะลิอีกแล้วนะคะ วันนี้มะลิเปลี่ยนสถานที่อีกแล้ว เป็นสถานที่เดิมที่มะลิเคยมาขายอยู่แถวนี้นะคะ
แรกๆเนาะเราสายใกล้ๆเมนเนาะ
แรกๆเลย ใช่
ถ่ายอยู่ตรงนี้เลยวันนี้มีอะไรมานำเสนอครับเนี่ยสัญลักษณ์นี้
วันนี้ ใช่ดูสัญลักษณ์ วันนี้พี่มีเชฟมานำเสนอ
โอ้โหเชฟ
นี่ Chevrolet Colorado 4 ประตูนะคะ
ครับผม 4ประตูด้วย
เป็นปี 2013
13โอ้โห
เป็นเครื่อง LT เกียร์ธรรมดา
เกียร์ธรรมดา
มาดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่เห็นไหม คันนี้นะคะเพิ่งได้มาใหม่นะ
เพิ่งได้มาก็ยังไม่ได้ล้างไม่ได้ทำความสะอาดอะไรเลย
ใช่ค่ะยังไม่ได้ล้างเลย ยางปี 22 นะ
โอ้โหยางนี่ครับ
ยาง เป็นไง
ปี22 4เส้นยางแม็กยังไม่ได้ล้างอ่ะพี่มะลิจัดให้เลยให้ดูนี่
ปี 22 สี่เส้นเลย ดูสิ ยังไม่ได้ล้าง <laughs> ยังไม่ได้ล้างจริง
ให้ดูมือครับว่าให้ดูร่องรอยนะครับ เป็นตัว LT สีบอลเงินเนาะ
ใช่ค่ะ สีบรอนซ์เงิน
อ่ะเดี๋ยวมาดูรอบคันกัน
สีรอบคันเนี่ยถ้าล้างแล้วเนี่ยคือแบบเกือบ 100% เลยนะ
เงาฉ่ำเลยเนาะ
ใช่เงามากเลย
นี่นะครับอ่ะพี่ๆดูเป็นเชฟเครื่อง
ได้แล้วก็ดู
2.5 นะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็โปรโมทให้เจ้าของเก่าเขาเนาะก็ วันๆหาแต่เรื่องเสียเงินก็นี่นะครับเจ้าของเก่าเขาขายหอมนะครับ
พญาหอม
นี่ครับยังอยู่ครับ
เศษหอมอยู่
คือรถเนี่ยไม่ต้องห่วงครับใช้โคตรดี
ใช้โคตรดีเลยเดี๋ยวนะพี่เปิด
นี่ครับ
นี
นี่ครับ
่
คือเป็นรถ คือไม่ได้มีใช้งานหนักเลยครับ
ขนหอมอย่างเดียว
นี่ครับ ขนหอมอย่างเดียวครับผม
ค่ะ
นี่ครับ
คันนี้
คันนี้
เดี๋ยวพี่บอกได้ไหม
ได้ครับผม
พี่บอกนะคันนี้ท่อแต่งนะท่อแต่งหน้าเผา
อ้าว ผมเสีย500ป่ะเนี่ย
เสีย500แน่นอนถ้าโดน
เดี๋ยวดูช่วงล่างก่อนว่ายังไงอันนี้อาจจะตอนเย็นแล้วเนาะอาจจะคือ
มองไม่ค่อยชัด
อาจจะมองไม่ค่อยชัดแต่ช่วงล่างเครื่องเกียร์ก็คือ
เครื่องเกียร์ดีแน่นแน่นอน
เดี๋ยวให้พวกพี่ๆดูว่าหน้าเพลามันเป็นยังไงเนาะบางทีอาจจะยังไม่รู้กันว่าหน้าเพลาเป็นยังไง นี่ครับ อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่ามันมืดแล้ว
มืดแล้ว <laughs> ถ่ายให้ดูคร่าวๆมาดูภายในกัน
ดูคร่าวๆครับผม ภายในก็คือแบบอันนี้คือแบบเรียวๆสดๆเลยเนี่ยปกติไม่มีใครให้ใครดูนะเนี่ยดูดิเนี่ยดินเต็มอะไรเต็มเลยเนี่ย
เพื่อนหน่อย ตอนนี้นะไมค์อยู่ที่เดี๋ยวก่อนนะแป๊บหนึ่ง
เปิดกุญแจได้เลยครับ
ไม
รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ค์อยู่ที่ 268,000 นะคะ
268,000
แต่ว่าคันนี้ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วนะ
โอ้โหถ่ายน้ำมันเครื่องไปแล้วอ่ะ
นี่ถ่ายอีกทีก็ 275,000
โอ้โหใช้ไปเลย
ใช้อีกยาวๆ
ใช้ยาวๆไปเลยนี่
ใช่ แล้วก็คันนี้นะ เดี๋ยวเราถ่ายน้ำมันเกียร์ให้ด้วย
อ่ะจัดน้ำมันเกียร์ให้อีก
ถ่ายน้ำมันเกียร์ให้อีกใช่
อ้าวโอ้โหคือแบบจัด
จะได้แบบ เอาไปปุ๊บใช้งานได้
พร้อมใช้งานได้เลยเนาะ
ยาวๆเลย อุ้ยนั่นไงพี่บีบแต่ไปแล้วหนึ่งที
คันนี้นี่ครับดูภายในข้างหลังเนาะก็เป็นเบาะกำมะหยี่อันนี้อาจจะมืดหน่อยแต่ว่าไม่มีขาดไม่มีอะไรนะภายในก็คือสะอาดเนาะใหญ่ว่ายังไม่ได้ล้าง
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์นี่ก็ 90% เลยนะภายในใช่
90% บวกเลยเนาะ
ถ้าล้างเก็บ
คันนี้อ่ะขอดูเดี๋ยวดูห้องเครื่องหน่อย
ดูห้องเครื่อง
นี่นะครับ วันนี้ก็อาจจะมารีวิวตอนเย็นเนาะ นี่ครับ ห้องเครื่องก็ยังไม่ได้ล้างเนาะคันนี้ก็เป็นอุด
ใช่จ้ะ
EGR มาแล้วเนาะ
ใช่จ้ะ
พร้อมใช้งานก็คันนี้เขาเรียกว่า เป็นรถเนี่ย คือทรงอาจจะ คือเหมือนจะรถซิ่งแต่ไม่ได้ซิ่งก็คือคันนี้เป็นเขาเรียกว่า มี remap มาด้วยเป็น step ไหนครับพี่มะลิ
ใช่ remap ไปแล้ว เป็น step พร้อมใช้งานเอ้ยเป็น step ใช้งาน
ใช้งานโดยเฉพาะเลยเนาะโคตรประหยัดน้ำมันเลยคือเกียร์ 5เนี่ย
ใช่ค่ะใช้งานโดยเฉพาะ ใช่ ค่ะ
คือคันนี้เป็น Chevrolet ตัว LT เนาะเครื่อง 2005 เป็นตัว 5 เกียร์
อือฮึ
อ่ะคันนี้ยังไงมีเล่มไหมครับพี่มะลิคันนี้
คันนี้มีเล่ม
ขอดูภาษีก็เล่มหน่อยครับพี่มะลิ
ภาษี ปี 68
โอ้โห โอ้โห
นู่นมีนา68นู่นเลย
มีนะ 68 ใช้ยาวๆดิ
ใช่ต่อยาวๆเลย เล่มพร้อมโอนนะคะ
เล่มครบโอนครับผม
ดูนี่ได้เลยป้ายทะเบียนต่รงกัน
นี ครับ
CC16 เห็นไหมป้ายทะเบียนก็สวยด้วย พี่สายมูไงทะเบียนสวยนะ
ทะเบียนสวยอยู่นะครับผม
ทะเบียนสวยอยู่
ก็คันนี้ราคาน่าจะแพงเนาะเพราะว่ามันเป็น4ประตูเนี่ยผมว่าเนี่ย4ประตูมันน่าจะแพงนะ
แพงอยู่แล้วล่ะ
โอ้โหมันจะจัดให้ FC ได้หรือแพงๆเนี่ย
แต่ซื้อกับพี่อะราคาต้อง เป็นกันเอง
ราคาเป็นกันเองนะครับซื้อจากพี่มะลิก็พี่มะลิจะจัดให้นะครับก็อยากรู้ราคาแล้วว่าคันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ค่ะ คันนี้นะคะพี่ขายอยู่ที่ราคา 179,000 บาท
179,000 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหราคาคือแบบแล้วได้4ประตูด้วย
ใช่ ค่ะ ได้ 4ประตูไปด้วยนะคะ
แล้วคือแบบเนี่ยพี่ๆดูสภาพดูโดยรวมดิมันสีบอลและยางเยิงคือมันพร้อมใช้งานและแถมน้ำมันเครื่องก็ถ่ายไปแล้วแล้วจะถ่ายน้ำมันเกียร์ให้อีกเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วคันนี้มีโปรโมชั่นไหมครับผม
คันนี้พี่จัดโปรให้
จัดโปรอีกแล้วครับ
เอาอะไรดีเพราะเราทำให้แล้วเนาะอันนั้นเราทำให้แล้วมันมีครบทุกอย่างแล้ว
ใช่ครับ จะลดไหมราคานี้หรือว่ายังไงดี
ไม่ลดให้
ไม่ลดให้แล้วเนาะคือ
ใช่ค่ะ
ใครที่จะโทรมาสอบถามหรือดูคลิปนี้ใน YouTube เนาะ เพื่อนเพื่อนพี่ๆก็อย่าต่อเลยเพราะว่าคือจัดโปรโมชั่นให้แบบจุใจไปแล้วเนาะ
ราคาถูกแล้วจริงๆใช่ค่ะแต่พี่ก็มีให้นะ
โปรโมชั่นให้อีก
ให้อีกสิ
ถูกด้วยโปรโมชั่นให้อีก
อ่ะใครอยากได้เติมน้ำมันเหมือนเดิมเติมน้ำมันหรือว่าจะให้พี่โอนเปลี่ยนชื่อให้
ก็เลือกได้1โปรโมชั่นเนาะ
ใช่ค่ะเลือกเอาเลย
จะเป็นเติมน้ำมันหรือโอนเปลี่ยนชื่อก็ได้เนาะนี่นะครับก็โอนภายใน1ชั่วโมงเนาะ
ค่ะ ค่ะ
พี่มะลิเนาะ
โอนได้เลย
สำหรับใครที่สนใจเชฟนะครับก็ติดต่อได้ช่องทางไหนครับ
ติดต่อพี่ได้ที่เบอร์ 061 นะคะ 9255519 นะคะมะลิค่ะหรือสามารถ add ไลน์พี่ได้เลยนะคะที่ mariviva นะคะ
โอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ตอนเย็นแล้วเนาะก็ใครอยากหารถใช้เชฟถูกๆประหยัดประหยัดเนาะก็คือ
ค่ะ
สามารถติดต่อพี่มะลิได้เลยเนาะครับ
ค่ะ
ก็โอเควันนี้ก็ขอบคุณพี่มะลิมากนะครับ
ค่ะ อย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดรถใหม่ๆเข้ามานะคะบ๊ายบายค่ะ